โอไฮโอโกไซมัสสวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ いきいき日本語 วันนี้นะคะ จะมาสอนประโยคที่ใช้ในช่วงเทศกาลวันปีใหม่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีประโยคอะไรบ้าง ค่ะ ประโยคแรกนะคะ คนญี่ปุ่นนะคะ มักจะใช้ก่อนวันขึ้นปีใหม่ หรือปลายเดือนธันวาคมค่ะ ประโยคนั้นก็คือโยยโอโตชิโอโยยโอโตชิโอสำหรับประโยคโยยโอโตชิโอนะคะ ก็จะเป็นประโยคที่ใช้อวยพร ซึ่งมีความหมายว่าขอให้เป็นปีที่ดีๆค่ะ ประโยคถัดมานะคะ คนญี่ปุ่นมักจะใช้อวยพรในวันขึ้นปีใหม่ ประโยคนั้นก็คืออาเคมาชิเตะโอเมเนโตโกไซมัสอีกรอบหนึ่งนะคะอาเคมาชิเตะโอเมเนโตโกไซมัสประโยคนี้นะคะมีความหมายว่าสวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ถ้าประโยคเมื่อสักครู่นี้เรารู้สึกว่ายาวเกินไปนะคะ เราสามารถพูดย่อให้เหลือแค่อาเคโอเมอาเคโอเมค่ะ ค่ะสำหรับอีกประโยคนึงนะคะ ก็เป็นประโยคที่คนญี่ปุ่นมักจะใช้กันบ่อยเหมือนกันค่ะ ประโยคนั้นก็คือโคโตชิโมโยโรชิคุโอเนไกชิมัสอีกครั้งหนึ่งนะคะโคโตชิโมโยโรชิคุโอเนไกชิมัสประโยคนี้นะคะมีความหมายว่าปีนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเช่นกันค่ะเป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมเอาไปใช้ในช่วงวันปีใหม่กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ จ้าแน่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆนะคะ